กองทัพบกไทยยืนยัน จรวด BM-21 เขมรพังแน่นอน แต่ที่ยังโชว์เยอะ คาดจีนแอบเติมสต็อกให้ช่วงพักเจรจาศึกชายแดนที่ยังไม่จบแค่เสียงปืนเงียบ แม้สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา จะเข้าสู่ช่วงถอนอาวุธหนัก หลังการเผชิญหน้าดุเดือด 5 วันเต็ม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับกลายเป็นเกมจิตวิทยาครั้งใหม่ของฝั่งกัมพูชา ที่อยู่ดีๆ ก็เอาอาวุธหนักอย่าง BM-21 Type 8 และ Type 90B มาตั้งโชว์เรียงรายเหมือนจะจัดนิทรรศการอวดแสนยานุภาพ ทั้งที่เพิ่งประกาศถอนกำลังไปหมัดๆ ภาพจรวดหลายลำกล้องวางเรียงเป็นตับตามแนวชายแดนทำให้สังคมไทยตั้งคำถามว่า ตกลงแล้วอาวุธพวกนี้มันไม่ได้ถูกทำลายจริงเหรอ แต่แหล่งข่าวจากกองทัพบกไทยยืนยันเสียงแข็งว่า BM-21 เขมรพังไปเพียบ เพราะในระหว่างการประทะ ฝ่ายไทยได้เปิดการยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ ATMGS และการสนับสนุนทางอากาศจากเครื่องบินขับไล่ F-16 และ A-16 แบบถี่ยิบ เรียกได้ว่าฝั่งเขมรโดนกระหน่ำไม่ต่ำกว่าระดับอ่วมแน่ BM-21 โชว์เย้ยไทยหรือโชว์หลอกโลก สิ่งที่เกิดขึ้นหลังการถอนกำลัง กลับกลายเป็นภาพจรวด BM-21 และ Type 90B ที่ถูกนำมาเรียงรายโชว์ต่อสายตาสื่อมวลชนในฝั่งเขมรอย่างอหังการ พร้อมธงชาติกัมพูชาปักสะบัดราวกับจะบอกว่า เห็นไหมไทยทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้ามองลึกไปกว่านั้น แหล่งข่าวจากหน่วยข่าวกรองภาคสนามของไทย มองว่าสิ่งที่เขมรทำอาจไม่ใช่การโชว์ของจริงทั้งหมด เพราะหลายชุดที่ถูกทำลายไปนั้น ไม่อาจซ่อมแซมได้ในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน คำตอบเดียวที่สมเหตุสมผล คือ การเติมอาวุธล็อตใหม่เข้ามาก่อนหน้าแล้ว เบื้องหลังการเติมสต็อก ปริศนาเครื่องบิน Y-20 และ 42 ตู้ลึกจากจีน ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีรายงานว่าเครื่องบินขนส่งทางมัทหารรุ่น Y-20 ของจีน ได้ลงจอดในกัมพูชาหลายเที่ยวบิน พร้อมขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ลึกลับจำนวนกว่า 42 ตู้ แม้ฝ่ายกัมพูชาไม่เคยเปิดเผยเนื้อหาในตู้เหล่านั้น แต่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันคืออาวุธยุทโธปกรณ์เต็มรูปแบบที่ถูกนำมาปรับสภาพ เตรียมเสริมคลังแสงให้กับกองทัพกัมพูชา เพื่อรอช่วงเวลาที่เหมาะสม และช่วงเวลานั้นก็มาถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ เมื่อการปะทะระหว่างไทยเขมรปะทุขึ้นอย่างดุเดือด กัมพูชาก็พร้อมนำอาวุธเหล่านี้มาใช้ในสนามรบได้ทันที เหมือนทุกอย่างถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างแยบยล ยุทธวิธีซ่อนของที่เรียนรู้จากปี 2551 ยุทธวิธีของเขมรปีนี้แตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจน พวกเขาไม่ได้ตั้งฐานยิงจรวดในเขตป่าดงลึก เหมือนเมื่อก่อน แต่เลือกใช้ถนนหลวงและชุมชนพลเรือน เป็นจุดวางกำลัง BM-21 และ Type 90B เพื่อบีบให้ไทยไม่สามารถตอบโต้ได้อาวุธหนักได้โดยตรง เพราะเกรงผลกระทบต่อประชาชน นี่คือบทเรียนจากปี 2551 ที่กัมพูชาเอามาใช้ได้อย่างแนบเนียน และผลที่ได้คือจรวดของพวกเขายิงได้ โดยไทยไม่กล้าใช้กำลังสวนแบบเต็มรูปแบบ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ อาวุธที่เหลืออยู่ตอนนี้ไม่ใช่ของเก่าทั้งหมด หลายระบบใหม่เอี่ยม มีรหัสผลิตหลังปี 2022 ซึ่งสอดคล้องกับช่วงที่จีนเริ่มโครงการขนส่งยุทโธปกรณ์เพื่อการฝึกซ้อมร่วมกับกัมพูชา ฟังดูสวยหรู แต่ในสนามจริง มันคือการเติมคลังแสงลับ แบบมีเงื่อนไข จีนพูดชัดว่า พร้อมสนับสนุนกัมพูชาปกป้องอธิปไตยคำพูดของนายหวังเหวินปิน เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาที่ประกาศกลางวงนักข่าวว่า จีนพร้อมสนับสนุนกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน เป็นประโยคที่ดูเหมือนคำให้กำลังใจ แต่ถอดรหัสทางการทหารแล้ว มันคือสัญญาณพร้อมส่งของอีกล็อต เพราะคำว่าสนับสนุนในภาษาทางยุทธศาสตร์ของจีน มักแปลว่า เติมอาวุธ เติมกระสุน มากกว่าคำพูดสวยหรูในเวทีการทูต และแต่ข้อมูลเรื่อง 42 ตู้ปริศนาเป็นความจริง นั่นหมายถึงว่ากัมพูชามีอาวุธในคลังมากกว่าที่โชว์ต่อกล้อง ไม่ต่ำกว่า 2 เท่า ไทยไม่ประมาท ข่าวกรองภาคสนามเตือนเขมรยังมีซุก หน่วยข่าวกรองชายแดนของไทยประเมินว่า ตอนนี้กัมพูชายังคงซุกซ่อนอาวุธหนักไว้ในพื้นที่ลึกหลังแนวชายแดน โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดอุดรวิชัย พระวิหาร และอีกหลายจุดที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 การเคลื่อนย้ายอาวุธแบบวางยิงหนี เป็นยุทธวิธีที่เขมรใช้ชำนาญ และไทยกำลังปรับยุทธวิธีรับมืออย่างระมัดระวัง แม้กองทัพบกไทยจะยืนยันว่าอาวุธ BM-21 และ Type 8 ของเขมรถูกทำลายไปหลายชุดแน่นอน แต่ก็ยอมรับว่าปริมาณอาวุธของกัมพูชาเพิ่มขึ้นผิดสังเกตในเวลาอันสั้น ซึ่งนั่นทำให้เกิดข้อสงสัยเดียวกันทั้งในวงทหารและนักวิเคราะห์ว่า จีนอาจกำลังใช้กัมพูชาเป็นฐานขยายอิทธิพลทางการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงครามเงา ไทยเขมร แค่ฉากหน้า มหาอำนาจคือผู้เล่นตัวจริง ในขณะที่ไทยยังคงยึดแนวทางสันติ หวังให้การถอนอาวุธเป็นไปตามข้อตกลง แต่จีนกลับเดินเกมอย่างเงียบๆผ่านพันธมิตรกัมพูชา ส่วนสหรัฐก็จับตาไทยว่า พร้อมจะร่วมมือทางการทหารมากน้อยแค่ไหน นี่คือสงครามตัวประกอบในเอเชียน ที่สนามรบอาจอยู่บนดินแดนไทยเขมร แต่ผู้เล่นตัวจริงคือปักกิ่งกับวอชิงตัน บทสรุป แม้จรวด BM-21 ของกัมพูชาหลายชุดจะถูกทำลายไปจริง แต่ที่เรายังเห็นมันเรียงรายในภาพถ่ายหลังการถอนกำลังนั้น อาจไม่ใช่ของเก่า แต่อาจเป็นของใหม่ที่จีนเพิ่มเติมให้ในช่วงพักเจรจา สงครามครั้งนี้จึงไม่ได้มีแค่ไทยกับเขมรอีกต่อไป แต่คือสงครามเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ ที่ใช้ดินแดนชายแดนเป็นกระดานหมากรุกทางอำนาจ และไทยจำเป็นต้องเดินหมากอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะเกมนี้ผู้ที่พลาดเพียงก้าวเดียว อาจต้องจ่ายด้วยความมั่นคงของชาติทั้งประเทศ
จีนเขมรเปิดเกมลับข้ามโขง ไทยถูกล้อมเชิงยุทธศาสตร์โดยไม่รู้ตัว เงามังกรเคลื่อนไหว เมื่อสงครามไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ หลังจบศึกชายแดนที่ทุกฝ่ายคิดว่าความตึงเครียดจะคลายลง ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะในขณะที่เสียงปืนเงียบลง เสียงเครื่องยนต์ของคาราวานลำเลียงจากจีน กลับดังขึ้นเงียบๆตามแนวชายแดนกัมพูชาลาว และกัมพูชาเวียดนาม นี่ไม่ใช่การส่งของธรรมดา แต่เป็นยุทธปฏิบัติการเชิงลึกที่กำลังเปลี่ยนสมดุลอำนาจของภูมิภาคโดยตรง จีนไม่ได้แค่เติมสต็อกให้เขมรอีกต่อไป แต่กำลังเปิดเกมล้อมไทยแบบเนียนๆ ผ่านยุทธศาสตร์ 3 ชั้น ที่ผสมทั้งเศรษฐกิจ การทหาร และการเมืองระหว่างประเทศ ยุทธศาสตร์ชั้นที่ 1 ทางบก เส้นไหมอาเซียน กับฐานลับในสีหนุวิล รายงานข่าวกรองล่าสุดชี้ว่า จีนได้เสริมกำลังทหารและระบบสื่อสารในพื้นที่ท่าเรือเรียม เมืองสีหนุวิลอย่างต่อเนื่อง ฐานดังกล่าวถูกอ้างว่าเป็นโครงการร่วมทำฝึกทางทะเล แต่ในความจริงกลายเป็นฐานทัพจีนเต็มรูปแบบแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในเพียงไม่กี่เดือนหลังเหตุปะทะชายแดน ดาวเทียมตรวจพบว่ามีการขนย้ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่กว่า 120 ตู้คอนเทนเนอร์ จากท่าเรือแหลมฉบังของไทย ผ่านชายแดนเข้าสู่กัมพูชา แล้วจบปลายทางที่สีหนุวิล จีนกำลังสร้างสะพานยุทธศาสตร์จากทะเลจีนใต้ถึงอ่าวไทย โดยใช้กัมพูชาเป็นฐานบังหน้า ถ้ามองในเชิงยุทธวิธี นี่คือการเปิดประตูหลังบ้านของไทยโดยตรง ยุทธศาสตร์ชั้นที่ 2 ทางอากาศ ปริศนา Y-20 และสนามบินกัมพูชาใหม่ หลังเหตุประทะเพียง 3 สัปดาห์ มีรายงานว่าเครื่องบินขนส่งขนาดยักษ์ Y-20 ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ลงจอดที่สนามบินดาราสกอร์ จังหวัดพระศรีหนุไม่ต่ำกว่า 5 เที่ยวบิน โดยทั้งหมดไม่มีการแถลงต่อสาธารณะ สิ่งที่น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นคือ สนามบินแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จโดยทุนจีน 100%และรันเวย์ยาวถึง 3,600 เมตร ยาวเกินกว่าที่จะรองรับเครื่องบินพาณิชย์ธรรมดา แต่เหมาะสมอย่างยิ่งกับเครื่องบินลำเลียงทหารหรือเครื่องบินขับไล่แบบหนัก กูรูด้านความมั่นคงตีความตรงกันว่า นี่คือสนามบินทางทหารภายใต้หน้ากากของสนามบินพาณิชย์ เมื่อผนวกกับฐานทัพเรือเรียม ก็เท่ากับว่าจีนสามารถเปิดแนวรบทางน้ำและทางอากาศครบสูตรในกัมพูชา ล้อมไทยจากฝั่งตะวันออกแบบสมบูรณ์ ยุทธศาสตร์ชั้นที่ 3 ทางเศรษฐกิจ ล้อมเงียบผ่านเส้นทางสายไหมและทุนจีน ในขณะที่เรากำลังพูดถึงเรื่องอาวุธและฐานทัพ จีนกลับใช้เงินเป็นอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้กัน เส้นทาง China Laos Cambodia Economic Belt ที่เชื่อมจากกุนหมิง ผ่านหลวงพระบาง เข้าสู่พนมเปญและต่อถึงสีหนุวิลกำลังคืบหน้าอย่างรวดเร็ว โครงการนี้ถูกวางไว้ให้เป็นเส้นทางสายไหมอาเซียน แต่ถ้ามองลึก มันคือแนวเคลื่อนพลทางยุทธศาสตร์ที่จีนสามารถใช้ส่งอาวุธ รถถัง และยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่อินโดจีนได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง และแน่นอนปลายทางสุดท้ายของแนวนี้คือชายแดนไทย จีนจึงไม่จำเป็นต้องตั้งฐานทัพในไทย เพียงแค่ล้อมไว้ทั้งหมด ไทยก็ถูกตรึงอยู่กลางวงยุทธศาสตร์โดยไม่รู้ตัว เกมคู่ขนาน เขมรโชว์อาวุธ จีนโชว์บารมี การที่เขมรเอา BM-21 และ Type 90B ออกมาโชว์หลังการถอนกำลัง ไม่ใช่แค่อวดไทยเท่านั้น แต่คือการส่งสัญญาณถึงโลกว่า เรามีจีนอยู่ข้างหลัง เบื้องหลังภาพเหล่านั้นคือข้อตกลงลับระหว่างกัมพูชาจีน ว่าจีนจะให้โลจิสติกเต็มรูปแบบทั้งน้ำมัน ยุทโธปกรณ์ และระบบเรดาร์แลกกับการที่กัมพูชาเปิดพื้นที่ให้จีนใช้เป็นจุดพักกำลังทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค พูดง่ายๆ เขมรเป็นหมากตัวกลาง แต่ผู้วางกระดานจริงคือปักกิ่ง ไทยอยู่ตรงกลางเกมยักษ์ เสี่ยงถูกบีบจากสองขั้ว ไทยในวันนี้จึงอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของการปะทะเชิงอิทธิพล ฝั่งตะวันตกมีสหรัฐกดดันให้ร่วมซ้อมรบคอบราโกรอย่างเข้มข้น ฝั่งตะวันออกมีจีนเขมรสร้างฐานกำลัง ส่วนในประเทศยังไม่มียุทธศาสตร์ตอบโต้ที่ชัดเจน ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ล้วนๆ ไทยตอนนี้กำลังโดนล้อมแบบนุ่มๆ หรือ soft encirclement ถูกพันธมิตรของจีนปิดล้อมทั้งเหนือคือลาว และตะวันออกคือกัมพูชา โดยที่เรายังพูดกันแต่เรื่องถอนอาวุธหนัก สัญญาณเตือนจากกองทัพ แหล่งข่าวในกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่ามีความเคลื่อนไหวของขบวนรถบรรทุกอาวุธขนาดกลางจำนวนมากในฝั่งเขมร และบางเส้นทางมีการเปิดถนนใหม่เชื่อมเข้าป่าลึกใกล้พรมแดนไทยภายในเวลาเพียง 72 ชั่วโมง มีความเป็นไปได้สูงว่าเขมรกำลังขุดหลุมปืนตั้งฐานยิงสำรองเพื่อเหตุการณ์บานปลายในอนาคต กองทัพไทยจึงต้องเพิ่มระดับการลาดตระเวน และปรับระบบข่าวกรองให้เข้มข้นขึ้น เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การปะทะระยะสั้น แต่คือเกมยืดเยื้อที่ผู้ควบคุมอยู่ไกลออกไปถึงปักกิ่ง บทสรุปแห่งภาค 2 เกมล้อมแบบไร้เสียง สงครามในยุคนี้ไม่ได้เริ่มจากเสียงปืน แต่มาจากการขนตู้คอนเทนเนอร์ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหาร แต่วัดกันที่เครือข่ายพันธมิตรและเส้นทางโลจิสติก วันนี้ไทยกำลังถูกทดสอบว่าจะรักษาสมดุลระหว่างสองมหาอำนาจได้แค่ไหน เพราะเมื่อจีนเดินเกมล้อมเชิงยุทธศาสตร์ และเขมรเป็นตัวเดินหมาก ไทยต้องตัดสินใจจะเป็นผู้สังเกตการณ์หรือเป็นผู้เล่น บทส่งท้าย โลกไม่ได้หมุนตามความสงบ แต่มันหมุนตามผู้ที่ขยับก่อน ตอนนี้จีนเขมรกำลังขยับแล้ว ส่วนไทยยังยืนอยู่กลางวง ล้อมแล้วแต่ไม่รู้ตัว นี่คือศึกที่ไม่มีเสียงปืน แต่เดิมพันคืออธิปไตยของชาติ และถ้าเราไม่รีบตื่นจากความประมาท เสียงแรกที่ดังขึ้นอาจไม่ใช่เสียงปืน แต่เป็นเสียงของความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ ที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกต่อไป เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ